สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ จะมาเว้าเรื่องหน้าหนาวสมัยแตะกี้แต่เก่าให้ฟังเนาะ ปรากฏว่ามันหนาวหนาวเด้พี่น้อง ตอนเป็นเด็กน้อยนะ มันหนาวอีหยังกระดักกระดอกระเดี่ย เย็นจ้อยจ้อย มันบ่คือสมัยนี้เด้ หนาวสมัยก่อนน่ะ สมัยนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน แต่สมัยก่อนนี่หน้าหนาวนี่คือหนาวยาวเลยเด้ หนาวยาวเลย ฤดูหนาวนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาเพียไปพี่น้อง ปลายเดือนพฤศจิกาธันวามกราจนเข้าเดือนกุมภาพุ่น ค่อยเซาอ่ะ มันบ่แม่นว่าหนาวธรรมดาเด้ บ่มีว่าหนาวๆร้อนๆแบบนี้นะ หนาวนี่คือหนาวยาวแล้วหนาวทั้งวันนำ ข้างล่างใต้ถุนบ้านก็จะเป็นควายเนาะ หน้าหนาวเนี่ยเนาะเวลาควายมันขี่เนาะ ควายมันขี่ก็จะดังเปะปะเปะปะ กินขี้ควายก็หึง กินขี้ควายก็เหม็นเหม็น ปรากฏว่าหน้าหนาวนะ เหม็นหลาย ดึกๆมานี่ หนาวจนสะบั้นแหม หนาวจนบางครั้งนอนบ่ได้นะมันคือเราตื่นขึ้นมานะมันเย็นไปหมดเลย ขดแล้วขดอีก นอนนะขดแล้วขดอีก ทุกมื้อนี้ก็ยังมีผ้าห่มที่ดีๆใส่เนาะ สมัยก่อนน่ะ โอ้ย ผ้าห่มก็บ่ค่อยมี ผ้าห่มก็ผืนบางๆ แล้วก็จะมักเป็นหวัดเพราะว่ามันหนาวหลาย ขี้มูกนี่บ่มีว่าที่เซาหน้าหนาวนะ หายใจก็บ่ออกกืดกาดกืดกาด ขี้มูกก็ ย้อย เพราะว่าเป็นหวัดเนาะหน้าหนาวเป็นหวัดขี้มูกก็ย้อย เด็กน้อยก็มักเช็ดเนาะจังซี้ มักเช็ดขี้มูกจังซี้ก็หาดมาจังซี้เด้ แล้วก็จะแตกหน้าก็แตก แก้มก็จะแตก มันหนาวอีหลีเด้ ทั้งขี้มูกแหม จังซี้เวลานั้นเรามักเช็ดขี้มูกจังซี้เนาะเด็กน้อยเนาะ ขี้มูกไหลก็เช็ดจังซี้ มันก็ปาดมา แล้วก็แห้งติดเสื้อกันหนาวดีๆนี่คือที่บ่มีใส่ดอก แล้วช่วงฤดูหนาวนี่เป็นช่วงฤดูที่เก็บเกี่ยว ต้องไปเก็บเกี่ยวข้าวกัน บางคนต้องเกี่ยวข้าวในน้ำ น้ำพอเพียงแอวเพียงเอิกเพียบางคนน่ะได้ไปเกี่ยวข้าวน่ะ เกี่ยวมือเนาะบ่แม่นเกี่ยวแบบรถคือทุกมื้อนี่ สมัยก่อนเกี่ยวข้าวก็เป็นเดือนกว่าจะแล้วอ่ะ ทุกมื้อนี้บ่ถึงมื้อก็แล้ว เป็นเดือนกว่าจะเกี่ยวเสร็จ เกี่ยวมือมันก็เลยช้า เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ต้อง พอมันแห้งแล้วก็ต้องไปมัดฟ่อน มัดฟ่อนแล้วก็ขนขึ้นลาน ลานนี่ก็จะเฮ็ดอยู่กับนานั่นแหละพี่น้อง เอาบักจกถากเฮ็ดเป็นเดิน แล้วก็เอาขี้ควายนั่นล่ะทาเป็นลาน ถ้าเกิดนาอยู่ไกลๆนี่โอ้ยพี่น้อง ต้องหาบขี้ควาย ควายก็อยู่บ้านเนาะ ควายเนี่ยก็อยู่บ้าน เวลาขี่มันก็ขี่อยู่บ้านเนาะ เขาก็ต้องหาบขี้ควายจากบ้านน่ะไปเฮ็ดลานอยู่ทุ่งนาพู้นล่ะ หาบลงไปนะหาบลงไปกลางทุ่งพู้นล่ะไปเฮ็ดไปเฮ็ดลานพี่น้อง นาผู้ใดอยู่ใกล้บ้านก็ที่ไคแน่แต่นาผู้ใดอยู่ไกลๆบ้านเนี่ยโอ้ยหาบไปเถอะ หาบขี้ควายไปเฮ็ดลาน พอถากพื้นให้มันเรียบแล้วก็หาบขี้ควายมากองกองกองไว้ มาย้ายไว้ แล้วก็ไปตักน้ำมาใส่ ไปตักน้ำมา ใส่ขี้ควายแล้วก็ยำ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  ยำยำยำให้มันเละนะ ยำให้มันเละ แล้วก็จะเฮ็ดไม้กวาดไม้กวาดนี่ก็จะเฮ็ดจากต้น ต้นอีหยังจากอย่าง จำชื่อบ่ได้ มัดกันแล้วก็กวาดปาดปาดขี้ควายเนาะให้ให้มันเรียบปาดให้มันเรียบให้มันทั่วลาน ผู้ยำก็ยำไป ผู้ยำขี้ควายก็ยำไปยำให้มันเป็นเป็นตม ยำให้ขี้ควายเป็นตม น้ำอยู่ใกล้ก็ไคแน่แต่น้ำอยู่ไกลนี่ก็หาบน้ำอีกเด้หาบน้ำมาใส่ลานหาบขี้ควายแล้วก็ยังต้องมาหาบน้ำมาใส่ลานแล้วก็มายำ พ่อเพิ่นก็จะเป็นคนกวาดกวาดขี้ควายให้มันเรียบแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ จาก สองสามมื้อ คือเตรียมลานไว้ที่จะเอาข้าวขึ้น ตั้งแต่เช้าๆเพิ่นก็จะออกมามัดฟ่อนข้าว เพราะว่ามัดตอนเช้า ข้าวมันจะนิ่ม ตอนที่มีหมอกอยู่เนาะข้าวมันจะนิ่มตอกมันก็จะนิ่ม มันก็จะมัดง่าย พอลานแห้งแล้วก็เตรียมตัวขนฟ่อนข้าวขึ้นลาน ตอนขนฟ่อนข้าวขึ้นลานนี่ก็จะหาบจะมีไม้หลาว จะมีหลาว หาบขึ้นมาใส่ลาน ผู้ใหญ่ก็จะเอาหลายมัดแน่เด็กน้อยก็สองมัดสามมัด พอหาบขึ้นมาลานเสร็จเพิ่นก็จะเฮ็ดล้อมข้าว เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นล้อมเฮ็ดตั้งเป็นล้อมไว้ พอเป็นล้อมแล้วก็ล้อ ล้อพี่ล้อน้องมาซอยกันตีมาซอยกันฟาดข้าวพี่น้อง ไม้ไม้ตีข้าวสมัยก่อน ก็จะใช้คนตีเนาะไม้ตีข้าวนี่ก็จะเป็นไม้ที่ขัดกันเป็นไม้สองอันเป็นไม้สองอันแล้วมีเชือกผูกมีเชือกผูก สองด้านมีเชือกผูกติดกันสองด้าน อีกด้านหนึ่งจะผูกให้หัวหัวไม้น่ะยาวอีกด้านหนึ่งจะผูกให้หัวสั้นแบบเนี้ย เวลาเพิ่นเอาไปขัดกับฟ่อนข้าวเพิ่นก็จะใส่อันยาวขัด ขัดกับอันสั้น จับฟันข้าวขึ้นมาแล้วก็ขัดแล้วก็ว่าตีเวลาตี ฟ่อนข้าวจะได้บ่หลุด นั่นคือภูมิปัญญาของชาวนาเนาะญาติพี่น้องก็จะมาตีซอยกัน บางทีก็ตีตอนกลางคืนเพราะว่ามันบ่ร้อน จุดตะเกียงตีข้าว มื้อใดเดือนหงายก็ไคแน่ จุดตะเกียงตีข้าวหรือไม่ก็ก่อไฟมันก็หนาวเนาะ ก่อกองไฟไว้ข้างๆตีอยู่หลายมื้อพี่น้องกว่าจะแล้วก็ได้ พอตีข้าวเรียบร้อยแล้วตีหมดแล้ว ก็ต้องเอาข้าวขึ้นเล้าการเอาข้าวขึ้นเล้าของเพิ่นเนาะก็หาบเอาเด้ ใส่กระตาหาบเอาพี่น้อง ใส่กระตาหาบใส่ถังหาบขึ้นไปบ้าน ถ้าเกิดร้านผู้ใดอยู่ใกล้บ้านก็จะ ไคแน่ จะใส่หาบไป หาบใส่กระตาขึ้นตะเล้าพี่น้อง แต่ถ้าเกิดนาผู้ใดที่ไกลๆแน่บางคนเพิ่นก็ใส่เกวียน ใส่ งัวเทียมเกวียน จ้างเพิ่นน่ะพี่น้องจ้างเพิ่นมาทุบหาบขึ้นเล้าก็กว่าจะหมดเนาะ หาบอยู่เมิดมื้อพี่น้อง สมัยก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ส่วนมากจะเป็นการเอาแฮงกัน จั่งเพิ่นมาซอยเฮาเฮาก็ต้องไปซอยเพิ่น แล้วก็หลังๆมาค่อยมีการจ้าง เปลี่ยนไป บางคนได้ข้าวมาแล้วก็ต้องไปใช้หนี้เพิ่นก่อนหนี้อิหยังหนี้ที่เฮายืมข้าวเพิ่นมากินพี่น้อง เพราะว่าข้าวที่เฮามีมันกินบ่กุ้มปี พอกินบ่กุ้มปีเฮาก็ต้องไปยืมคนที่เพิ่นมีข้าวหลายมากินก่อน พอเฮาได้ข้าวเฮาก็เอาไปคืนเพิ่นบ่แม่นว่าเฮายืมเท่าใดแล้วเฮาก็ต้องคืนเท่านั้นนะ จั่งสมมุติว่าเฮายืมมาถังหนึ่ง บางคนเพิ่นก็เอาถังต่อถัง เฮาก็ต้องไปคืนเพิ่นสองถังยืมห้าถังก็ต้องไปคืนสิบถัง ก็แล้วแต่ว่าเฮาเจอผู้ใดเลือดบ่เลือดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของข้าวเพิ่นที่เอาเท่าใดเฮาก็ต้องได้ให้เพราะว่าเฮาบ่มีกิน มันก็เป็นจั่งซี้ แล้วข้าวที่เฮาได้มาแทนที่จะแทนที่จะเก็บไว้กินทั้งปีมันก็บ่แม่นมันก็ลดลงไปอีก ก็พอกินต่อไปอีกมันก็บ่กุ้มปีคือเก่าพี่น้อง ก็ต้องได้ไปยืมเพิ่นอีกคือเก่าก็จะเป็นจั่งซี้ เป็นแบบนี้ไปทุกๆปี คนที่ต้องยืมข้าวคนกินก็ต้องยืมไปจั่งซี้ คนที่เพิ่นมีตะเล้าข้าวใหญ่คนที่เพิ่นมีนาหลายเพิ่นก็จะมีข้าวหลาย ให้คนยืมให้คนยืมไปกิน พอคนที่ยืมข้าวไปกินเนาะเพิ่นได้ข้าวมาเพิ่นก็เอาไปคืนเป็นเท่าโตจั่งซี้ ก็เลยเฮ็ดให้ จากที่เพิ่นมีนาหลายอยู่แล้วได้ข้าวหลายอยู่แล้วเพิ่นก็ได้ข้าวเพิ่มไปอีกพี่น้อง ก็สรุปแล้วคน เอ่อครอบครัว ที่มีเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เพิ่นจะตะเล้าข้าวใหญ่พี่น้อง ครอบครัวเพิ่นก็จะดี ลูกเต้าเพิ่นก็จะสบายได้ร่ำได้เรียนกันดีๆน่ะนะ ในหมู่บ้านนี่ก็นับได้บ่กี่คนดอก ที่ว่าพอมีอยู่มีกินแน่น่ะเนาะ ก็จะมีครอบครัวข้าราชการ แล้วก็ครอบครัวที่มีไร่มีนาหลายๆตะเล้าข้าวใหญ่ ก็จะมีบ่กี่คนดอกสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่อยู่ในหมู่บ้านน่ะเนาะที่เพิ่นพอมีอยู่มีกินน่ะนะ สมัยก่อนพ่อแม่เพิ่นก็เว้าให้ฟังเนาะบางครั้งนะเนาะหน้าหนาวมา หน้าหนาว เอ่อมีญาติมาหา มีญาติมายามจังซี้มีญาติมาเยี่ยมยามถามข่าวมานอนอยู่นำกันผ้าห่มก็บ่มีหลายเนาะ ต้องเอาผ้าห่มของเฮาน่ะไปให้เพิ่นห่ม เจ้าของก็ได้เอามุ้งมาห่มเอามุ้งมาห่มแทนผ้าห่ม พี่น้อง สมัยก่อนเพิ่นเว้าความทุกข์ยากลำบากให้ฟัง มันก็เป็นแบบนั้นเนาะสังคมเป็นแบบนั้น สมัยก่อนลำบากเนาะบ่ได้ว่าที่มีอีหยังมากมายเยอะแยะคือสมัยนี้ ที่หากินก็ลำบากเสื้อผ้านี่ก็บ่แม่นว่าจะมีเยอะ เสื้อผ้านี่ก็บ่แม่นว่าจะมีหลาย มีบ่กี่โตมีใส่แล้วเนาะ ยามหน้าหนาวนี่ปลูกผักกินเนาะพี่น้อง ตอนเช้าๆก็ต้องตื่นไปหดผัก ก่อนที่จะไปโรงเรียนก็ต้องตื่นไปไปหดผักก่อน น้ำก็เย็นเย็น หน้าหนาวสมัยแต่ก่อนเนาะน้ำนี่เป็นไอขึ้นเลยเด้เป็นหมอกขึ้นนะ จะก้าวขาเหยียบน้ำครั้งแรกนี่กั้นใจแล้วกั้นใจอีกนับหนึ่งสองสามค่อยจ่อมลงได้นะสมัยก่อนหดผักก่อนก่อนที่จะ เข้าไปบ้านแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน สมัยก่อนเพิ่นจะปลูกผักไว้กิน ปลูกผักกาดแน่ผักกวางตุ้งแน่ คะน้าแน่ บางที่ก็ได้ขายหอมกระเทียม พวกหอมพวกกระเทียมนี่ส่วนมากเก็บไว้กิน ปีต่อปีบ่ได้ซื้อกินเนาะสมัยก่อนนะบ่ได้ซื้อหอมกระเทียมกินแต่สมัยนี้นะ บ่ได้ปลูกกันแล้วซื้อกินอย่างเดียว ส่วนมากซื้อกิน แต่สมัยเก่านะเพิ่นปลูกเก็บไว้กินปีต่อปี เฮ็ดทุกปีปลูกทุกปีเก็บไว้กิน สมัยก่อนเพิ่น พากันลำบากกันเนาะส่วนมากนะ คือคนรวยน่ะจะน้อย คนจนน่ะจะหลายกว่า จะว่าสมัยก่อนสมัยนี้ก็คือกันเนาะถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วนะเพียงแต่มันเจริญขึ้นแต่เมื่อนับเบิ่งแล้วคนจนก็มีหลายกว่าคนรวย สมัยก่อนก็คือกัน คนรวยก็ มีหน่อยกว่าคนจน คนรวยก็จะรวยอยู่จังซั่นแหละคนจนก็จะจนสมัยก่อนก็บ่มียาคุมเนาะบ่มียาคุมส่วนมากก็จะมีลูกหลายลูกหลายคน ลูกดก เวลาหาสู้กันอยู่กันกินก็เลยหลายปากหลายท้อง มันก็จะลำบาก ทุกๆปีก็ต้องได้ยืมเขากินทุกๆปีก็ต้องได้ใช้เขาคืนแล้วก็ยืมกินอยู่จังซั่นวนไปเวียนมาอยู่จังซั่น นี่คือรุ่นพ่อรุ่นแม่แม่เคยเว้าให้ฟังเนาะ ไอ้ที่เพลงร้องน่ะก็แม่นอีหลีเด้หาขุดเผือกขุดมันกินนะ เพิ่นว่าเป็นแบบนั้นเลยคนสมัยก่อน ข้าวบ่มีนะหาขุดเผือกขุดมันกิน เวลาข้าวหมดนะไปหาขุดเผือกขุดมันมาต้มสู้กันกิน มันแม่น เพิ่นเว้านะเพิ่นเว้าให้ฟังนะมันแม่นก็คือตามเพลงนั่นแหละแม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะว่ามีอยู่ครั้งนึง บ่มีข้าวกินเพิ่นไป เพิ่นไปเคาะเอาหมากไผ่ หมากไผ่ป่า ต้นไผ่นะแต่เป็นไผ่ป่ามันมีหมากบ่พี่น้องอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะแต่เพิ่นว่ามันหมากไผ่ บ่มีข้าวกิน เอาเพิ่นเอากระด้งนะพี่น้องเอากระด้งนะไปห้องไปห้องอยู่กับดิน ไปห้องอยู่กับดินแล้วไปเคาะเอาหมากไผ่ ไปเคาะเอาหมากไผ่ป่าเอาไม้ตีเอาไม้ตี ให้มันลงให้มันหล่นลงใส่กระด้ง พอได้หมากไผ่มาเฮาก็เอาไปตำเอาไปตำเอากระเทาะเอาเปลือกมันออกกระเทาะเอาเปลือกมันออกแล้วก็เอามาต้มกินเอามาต้มกินแทนข้าว เอามาต้มกินแล้วมันแล้วมันก็จะได้หลายๆเนาะต้มคือข้าวต้มนะ เอามาต้มกินแต่กินก็บ่แม่นว่าจะดีนะ เฮ็ดให้ท้องเสียเพิ่นว่านะเฮ็ดให้ท้องเสียก็ต้องกินเพราะว่ามันบ่มีข้าวกิน อันนี้คือ คนสมัยก่อนเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะว่าสมัยเพิ่นน่ะมันลำบากที่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่อาจจะเป็นช่วงที่เพิ่นเป็นหนุ่มเป็นสาว ที่เพิ่นเว้าให้ฟังน่ะ ว่ามันหากินลำบาก ไปหาขุดเผือกขุดมันมาต้มสู่กันกินมันมีเป็นแบบนั้น เพลงก็เคยฮ้องไว้เนาะ ก็มีเพลงที่เคยฮ้องไว้ร้องไว้เนาะ หาขุดเผือกขุดมันมามาสู่กันกินน่ะเนาะ สมัยก่อนเพิ่นจะมีการแลกเปลี่ยน เอาพริกเอาเกลือมาแลกข้าว ถังต่อถัง สมัยก่อนการซื้อขายนี่จะมีหน่อยส่วนมากจะเป็นการแลกเปลี่ยน บางครั้งก็เอาหม้อเอาไหมาแลกข้าว แล้วก็มีอันนั้นอีกอย่างนึงอะ ต้มเครื่องในพี่น้องแถวบ้านน่ะ แถวบ้านข่อยนี่จะมีเอาต้มเครื่องในมาแลกข้าว ปรากฏว่ามันแซ่บปรากฏว่าแซ่บแซ่บได้ต้มเครื่องในน่ะ มีการเอาต้มเครื่องในมาแลกข้าวพี่น้อง เพิ่นเอิ้นต้มพุงจะเอิ้นต้มพุง มีหม้อดินมาแลกข้าวมีไหมีโอ่ง มาแลก สมัยก่อนจะเป็นการแลกเปลี่ยนพี่น้อง จะบ่ค่อยได้ซื้อขายเพราะว่าเงินทองมันหายากเนาะเพราะว่าเงินทองมันหาบ่มี สมัยก่อนน่ะ ส่วนมากจะเป็นการแลกเปลี่ยนมากกว่า เฮาก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าแถวบ้านเพิ่นเว้า สมัยเป็นเด็กน้อยเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าอิหยังเป็นอิหยังนอกจากว่าเพิ่นจะมาเว้าให้ฟังทีหลังนอกจากเพิ่นจะมาเล่าให้ฟังว่าโอ้สมัยก่อนเป็นจั่งซั้นเด้อสมัยก่อนเป็นจั่งซี้เด้อเฮาถึงได้ฮู้ เฮาถึงได้เออจดจำไว้ว่าเออเพิ่นเว้าให้ฟังแบบนี้นะ เพิ่นเว้าให้ฟังแบบนั้นนะ มันก็คงเป็นจั่งซั้นน่ะบ่บ่จั่งซั้นเพิ่นก็คงบ่เว้า จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ